สวัสดีครับทุกคน ผมเจ็ดเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Paradox เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย โอเค ซึ่งตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเก็บซื้อเจ้าแคนการูอยู่เนาะ Rocky the Kangaroo ตื้อตื้อเลยอู้เราครั้งที่แล้วเราได้เป็นเจ้าแหวนอาหารบวก4มาเลยนะเนี่ย อะไรจะแจ๋วสุดๆ ถ้าเกิดผมใส่ 2 อันโอเคใส่ได้เนาะ สามารถใส่ตัวแหวนอาหารถึง 2 อันเลย มันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้งั้นก็ เก็บไว้เหรอ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะมัน ไม่ได้ใช้อะไรมาก ส่วนของพวกนี้ไม่มีอะไรฮะ นอกจากกระทาฮิวที่เพิ่มขึ้นมา ผมกดกระทาฮิวไปด้วยแล้วกัน เราจะได้ถอดอันเก่าทิ้งแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป โอเคเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านที่ 13 แล้วโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ใน quest ภารกิจนี้ให้ทำลายภายในเวลา 4 นาที แล้วก็ summon เจ้า rabbit อีกแล้ว โอเค เกลียดมันจัง ตอนนี้เปลี่ยนพื้นหลังแล้วนะ หลังจากเราสามารถจัดการเจ้าบอสซอมบี้ได้ ผมใส่แหวนอาหารมา 2 อัน สังเกตว่าอาหารผมขึ้นเร็วสุดๆไปเลยฮะ ดูสิ ตืบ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  เราต้อง summon เจ้า rabbit 10 ตัวนะ เพื่อทำให้ผ่าน quest ให้ได้ 3 ดาว โอเค เปลี่ยนตัวศัตรูใหม่ด้วยจากซอมบี้น่าเกลียดน่ากลัวกลายเป็นเหล่า witch น่าเกลียดน่ากลัวแทน มันถือเครื่องแบบว่าเครื่องมือทางการเกษตรด้วย โอ้ แล้วก็มีไอตัวเขาเรียกว่าอะไร demon เหรอใช่เป็นปีศาจอะ demon สีแดง โอเคเดี๋ยวผมเป็นกองหน้าให้แล้วกันฮะ เว็บนี้น่าจะได้ตังค์เยอะกว่าอันที่แล้วปะเหมือนว่ามอนมันถึกกว่าจะได้มีส่วนจะได้ตังค์เยอะมากกว่า ผมอยากได้เจ้า Rocky the Kangaroo แล้ว นี่ เหมือนว่าจะเอาชื่อมาจากเจ้าหนังอันนั้นน่ะหนังชื่อว่าร็อกกี้เป็นหนังแบบชกมวยอ่ะน่าจะผมว่าได้ reference มาจากเจ้าชิ้นนั้นแน่ๆเลย คล้ายกันเหลือเกิน โอ้มีมัมมี่ด้วยแฮะ มัมมี่แพ้ไฟปะอุ้ยมัมมี่โกมูโกมูฮะ มัมมี่แขนยาวๆ อันนี้มันเป็น witch แบบตัวโตด้วยนี่ ทึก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  ผม summon เจ้า rabbit ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ผมว่าน่าเกิน10นะโอเคโอเค อย่างนี้เราจะแย่เอานะเนี่ยดูสิโดนมันโกมูโกมูแล้วก็ตายไปเลยอุ้ยเจ้า rabbit มันโดนทีเดียวแล้วมันคือไปเกิดเลยฮะ เดี๋ยวผมต้องเอามัมหมีออกมาหน่อยละ เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะเอาหมีนะฮะเพราะตอนนี้ rabbit เราน่าจะผ่าน quest เรียบร้อยแล้วไหนดูซิ โอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะเจ้าไอ้ rabbit เราผ่าน quest แล้ว โจมตี โจมตีเหล่าแม่มด ผมเลือกที่จะใช้หมีแทนหนูเนาะ จากการที่หลายๆอย่างมันดีกว่าหนูอะ แต่ผมยังไม่ลืมมันหรอกนะเจ้าหนูแฮมสเตอร์ใจร้ายไม่ใจร้ายสิต้องใจดี ตอนนี้เลือดป้อมเขายังลดไม่ถึงเท่าไหร่เลยอะ โอเคเดี๋ยวนี้เราต้องเร่งมือนะฮะ Let's go let's go เดี๋ยวมันจะมีครึ่งหนึ่งของเลือดมันจะ ทำการปล่อยตัวใหญ่มาล็อตหนึ่งนะฮะ ในที่ซอมบี้มันตีแรงแค่ไหนโอ้โห เจ้ามัมมี่อะไรเอาเรื่องอยู่ฮะ มานากับรีไม่ทันเลยทีเดียว กระทาฮิวระบวก1อ่ะน่าจะฮิวได้เยอะมากๆช่วยกันตีหน่อยฮะ นี่เนี่ย มี spooky อยู่ในนั้นไม่ใช่ spooky ต้องเป็นมัมมี่สิ นี่เนี่ย ด่านนี้คงไม่มี spooky หรอกมั้ง แค่แล้วมี spooky นินจามี spooky บิกินี่เต็มไปหมดเลย เอาฮิวหมีฮะโอ้โหเลือดไม่เต็ม damage แรงมากเอาฮิวไม่เต็มลุย เหมือนว่าต้องรีบเก็บเจ้าล็อกกี้มาช่วยซะแล้ว นี่ไงฮะมาแล้ว สำหรับเจ้าตัวแบบเบิ่มๆเข้ามา รับกันให้อิ่ม อิ่มเข้าไป อิ่มอร่อยนี่แน่ regen increase food เหรอ เอา regen mana เพิ่มฮะ เพราะตอนนี้อาหารเราได้แหวนมาเพิ่มมันเร็วมากเลย กระตุกมากกระตุกมากกระตุกกระตุกมากกระตุก วิหมีผมจะเจ๊งหมดแล้วเนี่ย เดินขึ้นไปเดี๋ยวผมจะรอฮิวพวกคุณ คุณไม่ต้องกลัวฮิวแล้ว อุ้ยฝูงมันเยอะมาก ดันไว้ดันไว้ ดันไว้ โอเคโอเคมันหมดมันหมด wave แล้วโอเคโอเคโล่งแล้วโล่งแล้วหุย หนักหน่วงอยู่ฮะ เล่นมันเล่นสกองทัพหมีผมหายไป แบบครึ่งต่อครึ่งเลย มันมีเจ้าตัวโตมาด้วยฮะ ถ้าเรื่อง damage ไอ้เจ้าหมัดเราแรงกว่าเนาะเรื่องของ damage เนี่ยแต่เรื่องของการสร้าง damage แบบวงกว้างตัวของ เจ้าอาวุธไฟเราจะโอเคกว่านะฮะ โอเคอันนี้เราใช้แต่นี้ช่วยได้ฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะฮิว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  ดีนะที่ติดกระทาฮิวมาด้วยฮะผมว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่อร่อยที่สุดแล้วนะ น่าจะแซ่บที่สุดแล้วฮะสำหรับเซตนี้ นี่เน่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  โอเคโอเคใกล้จะสิ้นซากแล้ว ก็บอกให้เคลียร์ภายใน4 นาทีทันปะเนี่ย อ่ะผมระดมหมัดเลยโอเค โอ้โหเกินครับ โอ้เกินจริงด้วยไม่ไหวจริงๆฮะสำหรับ stage นี้มันโอเคเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเคลียร์มัน3ดาวนะ มีอะไร drop มาไหมอาหารเป็นแหวนเวล2ครับเดี๋ยวผมขายเวล1ทิ้งเลย เคลียร์ไปต่อที่14ต่อเลยฮะยังไม่มีอะไรอัพเนาะเพราะเรารอซื้อเจ้าตัวนั่นอยู่ เจ้า ตัวไอ้แคนการู แล้วมีแหวนอาหารบวก4กับบวก2เนาะ อาหารผมขึ้นเร็วมากเลยปุ๊บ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 เต็มไปเนี่ย มันจะลำบากตอน wave ครึ่งมาครับถ้า wave ครึ่งมาปุ๊บตัวเราจะหายไปเร็วมากเลย นี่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 อ่ะฮิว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  เอ๊ะ พวกเราแม่มดนี่มันใจร้ายจริงๆยิ่งไอตอน wave กลางที่ป้อมมันจะแตกเนี่ยยิ่งร้ายเลยอะ อย่างเดือดอะ เดี๋ยวผมต้องรักษาระดับพลังชีวิตของเจ้าลูกสมุนผมไว้ดีๆนะ ไม่งั้นจากการไม่งั้นจะเจ๊งกันได้ฮะ มานาเราขึ้นเร็วมาก เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่มัมมี่ก็ถึกเหลือเกิน อยากได้คาถาสักบวก5จังเนี่ยคาถาหมัดผมเนี่ยน่าต่อยมัมมี่ไปเกิดได้เลย ตอนนี้หมีผมกำลังทีมแทงโอเคให้บัฟออร่ามันหน่อย แม่มดตัวนี้ถึกฮะ เอาฮิ้วหน่อย เดี๋ยวต้องถนอมมานาไว้ตอนเวฟมันมาเยอะด้วยดิ แล้วก็ต้องรักษาระดับเลือดไปเรื่อยๆด้วยฮะโอ้โหจะพอเนี่ยเราต้องบริหารยังไงให้มันครบเนี่ย อุ้ยมีอะไรตัวข้างในด้วยฮะ มันพ่นอ้วกได้ แถมโดนความเสียหายแบบวงกว้างด้วยฮะ โอเคโอเคมันสิ้นทราบแล้วตอนนี้เก็บมานาก่อน โอ้นี่มาแล้วเหรอ มันมีตัวพ่นอ้วกอยู่ข้างในครับ ฮิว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  อุ้ยทหารผมเจ๊งผมรอฮิวก่อนแป๊บนึง ลุกขึ้นมา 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 กระทาไฟมันเบาเหลือเกิน หมดเลยฮะตีหน้าผม อี โอเคโอเค ไอ ตรงกองหน้าเขาก็สิ้น ซากเหมือนกันฮะ เดี๋ยวจัดการตัวอ้วกก่อนฮะ โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ผมรอเก็บฮิวก่อนแป๊บนึงเองอย่าเพิ่งโอเคตายละ ขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมาก่อน เราลูกสมุน โอ้ได้เงินมาต้อง 2,000 เนี่ยจากเวฟเมื่อกี้ โอ้ยแม่มดตัวใหญ่ มันเฉาะหมีเราแรงมากเลย โอเค quest ข้างล่างผมผ่านไปยังยังเนาะยัง มีสิทธิ์ได้3ดาวอยู่ฮะสำหรับด่านนี้ ไปเลยเราแข่งกะรูไม่ใช่แข่งกะรูสิเราหมีกิสลี่ ละมั้งใช่แหละเขาเป็นหมีกิสลี่ปะ ใช่แหละน่าจะหมีกิสลี่ละมั้ง เอาฮิวให้เลือดเต็มไว้ตลอด มันคงไม่มี wave น่ากลัวแล้วฮะน่าจะหมดโอเคละ ตอนนี้เราต้องเน้นพลทหารเรามาถล่มบ้านมัน กระทาไฟผม รู้สึกว่าอัพ mana ยังไงก็รู้สึกว่ามันไม่พอจริงๆอ่ะ Increase mana regeneration แบบ paradox to move fast automatical at the skill increase currently ไม่เอา mana ดีกว่า ผมจะรอฮิวเพื่อนๆนะ เอี้ย นี่ เฮ้ยจะว่าไปอู้เกือบตาย โอ้โหเกือบตาย แรงนักใช่ไหม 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 โอ้ยเหนื่อย เป็น wave ที่เหนื่อยมากโอ้ยขัดตังนิดเดียวเองกระทาฮิวเลเวล1แล้วเหรอขายเลยฮะ ผมจะไปซื้อเจ้าแคนการู มันอยู่ในคอลเลกชัน อันนี้พวกขายเลยยังไงเราซื้อใหม่ได้นะเป็นระดับที่สูงกูด้วย แคนการูมาเลยต่อไปเป็นเจ้าโทโทสนินจาโก เอาวันไว้ก่อนแล้วกันยังไม่มีเงินฮะ เจ้านินจาโกรสต่อไป wave ที่15ครับเป็นด่านพิเศษด้วย อ่าฮะ เขาบอกว่าเคลียร์ด้วยการ3ไอคอนโอเคที่เรามีไอคอนไอ้นี้เนาะแล้วก็เลือด สูงกว่าโอเคโอเคโอเคด่านนี้เหมือนว่าจะมีกระถาแปลกๆด้วยครับ ให้เคลียร์โดยที่เราต้องมีเป็นตัวของไอ้นี่อยู่ติดด้วยเนาะ ไอ้หนูกับหมัด เหมือนกระทาไฟฟ้าฮะกับกระทาอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช้ดู เอ๊ะ ติดพิษ เป็นกระทาพิษครับ เขาบอกว่าเคลียร์ด้วยที่มีตัวของ3หรือ mass unit icon โอเค ต้องมีของเหลือเนาะ3ชิ้น โอ้มีกระทา meteor ด้วย โอ้นี่ไงแคนการูนี่แคนการูปลาละตึงโดดไปเลย ประสิทธิภาพแคนการูน่าจะเยอะกว่าเจ้าพวกนี้อีกนะเนี่ย โอเคเก็บไว้ก่อนเลยฮะมันยังไม่ได้ใช้หรอกอยากได้กระทาฮิวจังเลยอะ เต็มแล้วเนี่ย กระทาผมเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย ปล่อยไปเลยให้เจ้าพวกนี้ เนอะกระทาเบโอ น่าจะเก็บไว้นะไม่น่ารีบกดใช้เลย อากระทาสายฟ้า ผ่าไม่โดนด้วยฮะไกลไป วิดูดิดูเจ้าล็อกกี้มันซอยยับเลยถึงปะเนี่ยถึงอยู่ฮะงั้นก็ไปเลย เมเทโอน่าจะยังระยะไม่ถึงนะครับ เหมือนว่าเป็น wave แรกเขามาฮะ wave มอนเยอะ wave มอนแรกอะ เสกพิษไปเรื่อยๆฮะ โอ้ล็อกกี้มันไม่ไหวแล้วเนี่ย อู้แรงเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนว่าล็อกกี้ต้องเล่นคู่กับหมีนะให้หมีแทงแล้วล็อกกี้ก็ต่อย ล็อกกี้ต่อยมัน ปกป้องฉันด้วยอุ้ยตรึด ตรึด อุ้ยมันต่อยแบบนี้อะปรึด อุ้ย อุ้ย โหดมาก โหดมาก ดูดูตึกตึกตรึด อ้าวไม่ตรึดได้เหรอ เคเบิร์ดบัฟจะไม่ค่อยติดแล้วฮะ ไอ้เจ้าตัวอ้วกเนี่ยน่ารำคาญมาก ไปเลยล็อกกี้แคนการูมหัศจรรย์ อุ้ยได้แหวนด้วย แหวนตัง ไม่ใช่โอ นี่มันเป็นกระทาสุดโหดไม่ใช่โอ สายฟ้า สายฟ้าฟาด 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 โอ้ยของจะไม่พอแล้วครับ สายฟ้า ไปกระตุย เอ้ยทำไมมีแต่กระตุยอะเนี่ย ล็อกกี้ช่วยด้วย ไปโดนล็อกกี้ผมซัดล่วง เดี๋ยวผมต้องเก็บไปนะเพื่อให้มันผ่าน quest 3 ดาวได้ฮะ เดี๋ยวปล่อยล็อกกี้ต่อยเลย โอ้ยผ่านสักที เหนื่อย มันจะได้กระทาฮิล2ดาวมาด้วย enchant แบบขั้น2อ่ะโอเคผมจะอัพ ล็อกกี้หมีเลือดเยอะกว่าอีกไม่ใช่ดิล็อกกี้เลือดเยอะแต่หมีตีแรงกว่าแต่เรื่องของ speed นี่ตัวของไอ้นี่เยอะกว่าฮะผมว่าต้องอัพเจ้ากระตุยไปด้วยฮะ ต้องอัพติดไปด้วยจริงๆตัวต่อไปเป็นเจ้าเต่าใช้ 40,000 เลยนะ เงินจากไหนเนี่ยเขาบอกว่าลิงนี้จะให้คุณรวยขึ้นเป็น extra money ฮะเมื่อคุณฆ่าตัวของศัตรูได้ ผมอยากได้ช่องเพิ่มยังเอาเงินไปด้วยก็ได้ฮะเป็นแหวนไอได้ตังค์เพิ่มโอเคเดี๋ยวเราไป wave 15กันต่อเลย ไม่ใช่15สิอันนี้เป็นด่านที่16ใช้ตัวของฮิว5ครั้งหรือมากกว่าเคลียร์ภายใน4นาทีไม่น่าทันแล้วมั้งเนี่ย เคลียร์ภายใน4นาทีเป็นอะไรที่ยากมากเลยโอ้อาหารช้ามากเลย หรือผมควรเอาอาหารว่าไม่น่าเห็นแก่เงินนะ แต่เงินมันก็จำเป็นน่ะ ไปเลยเจ้าล็อกกี้แคนการูมหัศจรรย์ เตเตเต เตเตเต ซัดมาลูก นี่ มันจะต้องอยู่ในวงออร่าเรานะครับถึงมันจะใช้เจ้าตัวของมัดรัวเขาอะ เพราะในออร่าผมมี buff ทำให้เกิด skill ติด skill พิเศษอยู่นะอุ้ยแหวนอะไรก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวฮิวล็อกกี้ด้วยฮะ ล็อกกี้นี่เลือดเยอะกว่าหมีอีกแต่หมีถึกกว่าครับ อ่ะอยู่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวให้ล็อกกี้เขาจัดการไป อ่อยมันลูกเธอต้องไปแชมป์ให้ได้นะ แชมป์น่ะเธอก็ทำได้ โอ้มันต่อยเป็นหมัดแบบยิงไปไกลๆด้วยครับ ผมอยากได้เพิ่มออร่า skill พิเศษให้พวกนี้จัง โอ้มีเจ้าแฟรงเกนสไตน์ด้วย น่ากลัวมากๆเลย ฮิวเจ้าแคนการูด้วย เดี๋ยวผมติดไว้ฮิวด้วยฮะ damage อาจไม่เท่าครับแต่ความรุนแรงเนี่ยสูงกว่าหมีเยอะเลย ถ้าเกิดวัดกันฮิตต่อฮิตไอตัวไอแคนการูนี่แจ๋วกว่าเยอะเลย สัดปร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 เลย อ่ะอยู่เรื่อยๆฮะ เดี๋ยวให้เจ้าแคนการูเล่นงานไป Let him cook แต่ได้กระทาฮิว2ดาวมาด้วย โคตรเจ๋งกระทาฮิวตีบวก2ปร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  โอเคมันมาแล้วฮะ เวฟอร่อย ต้องนิดนึงฮะตรงนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงในการที่จะ manage ฮะ ปึ๊บ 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 ขอฮิวด่วนๆเลย โอเค level up ครับ Gain XP Extra Point ให้ XP เพิ่มขึ้นจาก Paradox แล้ว Turn Attack of Unit with the Aura เอา gain XP Point ให้มันเยอะๆก่อนดีกว่าเราจะได้อัปเกรดเวลขึ้นได้เยอะฮะโอเคตอนนี้เราคุมสถานการณ์ขึ้นละ นี่จะเรียบร้อยแล้วสำหรับ wave นี้ อ่ะฮิว เดี๋ยวผมจะปล่อยหมัดช่วยเลยนะ เราจะได้ทำลายป้อมเร็วๆฮะ โอเคเราจะได้ทัน4 นาทีเนาะ ด่านนี้ไม่ค่อยยากมากนะเราได้จิงโจ้มหัศจรรย์มา ถือว่าทำงานที่ยอดเยี่ยม อัพแคนการูเพิ่มเลยฮะ ตัวเขาโคตรเจ๋ง ทีนี้ได้ของมาเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ขายเลยไอตัวนี้ขายแล้วฮะเรามีแล้ว แล้วก็ได้กระทาพิษมาด้วย อันนี้ขายเลยฮะมีอันที่ดีกว่าแล้ว โอเคมาดูแต่ละอันกันเลยดีกว่าอันนี้บอกว่ามันจะ heal recovery mana เร็วขึ้น โอเคถ้าเกิดคุณต้องการ mana ก็ใช้แหวนวงนี้สิ ส่วนเจ้านี่ก็คือจะ แหวนวงนี้จะให้การincrease maximum ของตัวอาหารที่เราทำได้แล้วก็ช่วยคุณ อ่าฮะส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเพิ่มไอตัวของ max HP เนาะ แหวน heal ตัวนี้ให้ heal regeneration โอเคงั้นเอาอันนี้ไปดีกว่านะผมว่า เงินนี่ก็ดีนะแต่ ไม่รอดอ่ะ มันไม่ค่อยรอดสักเท่าไหร่ โอเค มาเราจะพุ่งจีเลยฮะ โอ้ mana เราจะพุ่งจี๊ดเลย ผมได้แหวน mana ระดับ3มาด้วยโคตรเจ๋งเดี๋ยวปล่อยแคนการูไปเลย เรือไปเลยลูกแคนการู นี่ไงไง mana เยอะ mana เยอะดูดูดูโอ้ดู mana ผมรีโคตรเร็ว รีโคตรเร็ว นี่ ฮ่า ชอบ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  เดี๋ยวผมไปขนจิงโจ้มาก่อน เดี๋ยวหลังๆถ้าเกิดเราอยากได้ตัวของการปล่อยมันมีอยู่2ทางเลือกก็คือไป up level ให้มันบวกไอ้ maximum ตัวอาหารหรือไม่ก็ใส่แหวนนะครับไม่งั้นจะไม่มีคอร์สพอปล่อยพวกตัวหลังๆเนาะ อย่างเช่นตัวต่อไปของเจ้าตัวเต่ามันก็ใช้คอร์สต้อง50แล้วต้องไปเพิ่ม maximum ของอาหารเนาะถึงจะปล่อยเต่าได้ ปล่อยหมายถึงว่าเป็นแบบปล่อยเต่าเป็นแบบพวกไอ้พักพวกก็ไม่ใช่ปล่อยเต่าแบบนั้นนะ โอเค นี่เนี่ย แคนกระลูมทำงานกันหนักมาก ต่อยกันยับเลย ปัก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 เลยอะ เลือดป้อมมันหายไปเร็วมากเลยเดี๋ยวมันจะเข้า wave ไอ้ตรงนั้นเร็วอะ แล้วเราก็จะเจ๊งกันเร็วอะดิ โอ้มีโครงกระดูก spooky นึกว่าจะไม่ได้เจอมาซะแล้วนี่ไงมาแล้วฮะ โอ้ยอันนี้ต้องตั้งใจนิดนึงฮะ โอเคล่วงไปหนึ่งละ โอเคตอนนี้เราคุมสถานการณ์ได้แล้ว mana ผม regen ไวทำให้ผมสแปมเวทไฟได้ถี่ขึ้น โอเคตอนนี้น่าจะคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ให้ฮิวทำงานฮะแล้วก็ปล่อยให้เจ้าแคนการูเราซัดป้อมไปเรื่อยๆ ชอบจริงๆชอบจริงๆ แคนการูปืนกล โอเคแคนการูปืนกล mission complete เอ้ยไม่พอแล้วเนี่ย เอ้ยเราฆ่าศัตรูไม่มันไม่พอ20ตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมใช้ไฟไม่มันไม่พอเลยเหรอ โอ้แย่จังโอเคโอเคไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้แหวนอะไรมาใหม่เนาะโอเคไปด่านสักด่านดีกว่าฮะไปด่านสุดท้ายสำหรับ wave นี้เป็นด่านขนม้าฮะ ขนรถคาหมายถึงขนรถม้ามันไม่ใช่ขนม้าแบบนั้นด่านนี้เขาขออะไรบ้างนะ อ๋อทันเวลาแล้วก็รถม้าเลือดมากกว่า 50% โอเคผมจะนำทัพแคนการูออกไปโจมตีก่อนเราแม่มดผู้ชั่วร้ายต้องโดนจัดการ เหมือนว่าทุกๆ8ด่านหรือเปล่าและทุกๆ10ด่านฮะมันจะเปลี่ยนไอตัวพื้นหลังแล้วมั้งฮะแบบเหมือนเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนฉากอะ ตอนแรกมันมาตอนเช้าตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วอะ ตอนนี้ mana เราน่าจะ regen พอแล้วเดี๋ยวผมว่าจะไปลงอาหารเพิ่มหน่อยละหรือไม่เราก็ลง mana ให้มันสุดยอดไปเลย ในการเป็นผู้ใช้เวทแบบเต็มแบบเต็มแบบเต็มตัว อู้ว่าแต่แม่มดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไปเล่นไปแม่มดก็เยอะนะเนี่ย อึ๊บกระทาหิวผมมันเบาหรือว่าตัวแคนการูมันเลือดเยอะวะ ผมว่ากระทาหิวน่าจะเบานะ ระวังไว้สหาย เดี๋ยวผมรอฮิวกันฮะ โอ้โห หิวสู้หิวสู้ อือ อือ โอ้ได้แหวนอินได้แหวนเพิ่มอะไรสักอย่างมาผมจำไม่ได้แล้วว่าชิ้นนี้มันให้อะไร ว่าทำไมแม่มดมันเยอะจังอะ โอ้ยพวกคุณมาเยอะจัง reduce cost mana increase นี่ไง maximum food ครับ increase rate drop วะเอา rate drop item มา เพราะมันจะหมายถึงว่าเราจะได้ตังค์ด้วยฮะถ้าเกิดไอ item มัน drop มาแล้ว item ไปขายได้ด้วย มันหมายถึงว่าเราจะได้เงินซะด้วย ตอนนี้ผมต้องดันแล้วเพราะรถม้ามันจะเลือดต่ำกว่า 50% แล้วฮะ ขึ้นไปลูกรัก เสียงอะไรอะโอเคไม่ได้แล้วฮะสำหรับรถม้ามันไม่ครบแล้ว ตอนนี้เอาให้ผ่านก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะเป็นฟาร์มนอกรอบแล้วกัน ไอ้รถม้าดันเข้าไป เดี๋ยวถ้าผมเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งอะเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะนานกันเกินไปสิ นี่ไง นี่ไง สัตว์มันจิงโจ้ เคนได้โดนจิงโจ้ซัดล่วงมาแล้ว โอ้ โหชนะแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นที่เหลือนะ มีอะไร drop มาเพิ่มไหมเป็นแหวนเวล1ขายเลย แหวนนี้ให้ increase maximum mana โอเคไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเคแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนผมติดไว้ที่ด่านที่18นะเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์พวกนี้ให้มันเป็น3ดาวให้หมดก่อนเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเจอกันต่อเนาะสำหรับวันนี้ สำหรับ Paladog ไปแล้วครับ bye.